ได้เป็นเหมือนลูกกวาดแบบนี้เลย แล้วก็เปิดไฟนะคะ ให้น้ำตาลเนยละลายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขอบขนมปังม้วนเคลือบคาราเมลนะคะ สูตรทำง่ายๆ วัตถุดิบน้อยมากเลย หน้าตาน่ากินด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ และวิธีง่ายๆเลยนะคะ ขอบขนมปังที่ไม่ได้ทานนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาเอากรรไกรหรือว่ามีดก็ได้นะคะ มาตัด หลายคนไม่ชอบขอบขนมปัง แต่ว่าเอามาทำขนมอร่อยได้ค่ะ เราก็ตัดเฉพาะขอบนะคะ ใช้ขนมปังที่เป็นขนมปังแผ่นเป็นโฮลวีตหรือเป็นขนมปังขาวก็ได้ค่ะ ตัดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ออกมานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำขอบขนมปังมาม้วนนะคะ มันก็จะได้เป็นเส้นวงกลม พอม้วนเป็นวงกลมแบบนี้แล้ว เราก็จะหาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาเสียบได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากค่ะเพื่อนๆ จัดเป็นทรงแล้วก็เสียบไม้ได้เลยนะคะ ได้เป็นเหมือนลูกกวาดแบบนี้เลย และในส่วนของคาราเมลนะคะ เราก็จะทำง่ายๆ เอาเนยใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย ผสมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ ให้น้ำตาลเนยละลายกันก่อนนะคะ ละลายให้น้ำตาลเนยเขาละลายเข้าเนื้อกันก่อน และตอนนี้น้ำคาราเมลก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาขนมปังลงไปจุ่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นเนยมากๆเลย เราก็พยายามให้ขนมปังโดนคาราเมลให้ทั่วๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ขอบขนมปังเคลือบคาราเมล ราดนมหน่อยนะคะ นมข้นหวานเพิ่มสีสันเพิ่มความน่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบขนมปังของเรา จากขอบขนมปังเหลือทิ้งนะคะ เราก็เอามาทำเบเกอรี่อร่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายจากขอบขนมปังเหลือใช้แบบนี้ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมปังก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ